สวัสดีครับวันนี้ก็ออกมาจับปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่างเหมือนอย่างเคย <laughs> วันนี้ออกมาแต่เมื่อเช้านี่ไม่ได้วางสักทีที่เนี่ยไม่ได้จับเลยปลาไม่มีเนี่ย ทะเลของเรานะเวลาโหดก็โหดเวลาไม่มีก็ไม่มี เวลามีก็มากมายจนเอาไม่หมด <laughs> นี่เห็นว่าจะเข้าบ้านแล้ว ไม่มีปลาอยู่ทำไรเปลืองน้ำมันนะ แล้วมันก็ ทำอาชีพการบามง
เรากำลังกันมาเลยว่าแบบ
เราไม่มีอาหารไม่มีปูไม่มีปลาเราก็อย่างว่า <laughs> ไม่ได้กินแล้วก็ต้องธรรมดาอยู่น้ำทะเล <laughs> ชีวิตของทะเลก็คนทะเลหากินตามทะเล หากินได้วันไหนได้ก็มันได้วันไหนไม่ได้ก็ธรรมดา เราต้องทำใจ <laughs> ชีวิตของเรามันผูกพันอยู่กับทะเลอยู่กับน้ำทะเลละ มันขึ้นอยู่กับเวลามันกันนะบางทีก็ขึ้นอยู่กับน้ำไม่ดีน้ำเป็นค่ำเป็นอะไร แล้วก็ต้องทำใจ ไม่ได้วันนี้ก็ตอนเช้าแล้ว ต้องมีโอกาสจะได้สักวัน แต่น้ำทะเลไม่แห้งซะก่อนนะ <laughs> น้ำทะเลแห้งนี่ไม่รู้จะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนี่จะหันหัวเข้าบ้านแล้วออกมาแต่มื้อเช้านี่ อยู่ไปถ้าไม่มีปลาก็เปลืองน้ำมันเปล่าๆ เข้าบ้านดีกว่าจอด <laughs> หากินกลางทะเลมันก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเหมือนกันนะ วันไหนดวงดีเราก็ได้วันไหนดวงไม่ดีก็อย่างว่าน้ำทะเลมันก็ลึก ไม่รู้เราจะหายังไง เราไปฝืนธรรมชาติไม่ได้ธรรมชาติให้เราก็ต้องได้ธรรมชาติให้ เราก็ไม่ได้มันต้องมีกฎเกณฑ์ของมันเหมือนกัน <laughs> ระยะนะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย สมัยก่อยาวช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับ
ข้าว